เออ
ครับพี่น้องเนาะ ฮะ
มีแห่มีพอดกันนี่ธรณีกันแสงเปิดให้คักแน่น้ำข้าวล่างหน้าชับ
ก้อยกะปอมพี่น้องมา แซ่บเลยนี่จวดๆเลยนี่
มันอ่อนเด้ตอนเป็นงัว
เป็นยาคูอยู่เนาะตอนเป็นนัวฮะ
ใส่หลายอยู่
โอ้ย
หากะคนหาลงมา
โอ้ขาดกันได้ไหมเนี่ย เอ้ย
ก้อยมงสอ
อืม
ใส่กระป๋อม
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะอ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวเหนียวเด้อ
ก้อยกะปอมกันเด้อ
ทาง อ่าเมืองไทยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวต้นในนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมากินก้อยกะปอมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามีแต่เม็ดเป็นนัว <laughs> อ่ามาพี่น้องมายาว
เราขาวเราขาวพร้อมได้พี่น้อง
แก้มเราขาวก่อน มา
พอมีแห้งขาขาพะยะ คือจะแซ่บนะพุ่นน่ะ
อ่า ขากันดิ
ขั้นต่อไปเนี่ยบ่ต้องหายาฆ่าพยาธิ
อืม
มีเหล้าขาวเลย
มีเราขาวเลย
อืมนี่
อ่างหัวหน้า
ใส่หมวกกระซ้อนหน่อย
แซ่บเอาไหมไหมครับ
กิน
เห็นไหม
กินน้ำกันไหมจังแซ่บบ่
โอ้ข่อยบ่ได้ถือเงินมาพอกี่พอบาทรู้จะไปชื่อเมื่อกี้นี่ไปมาขอเงินอีกแล้ว
อืม
นี่ฉันผ้าแล้วบาทเนี่ยบ่มี
พอ พอมึงบ่ได้เงินนะ
เฮ้ย
มาอยากกินผัก
พูดไปขอน้ำใหญ่ไป
ไอ้มันกินรสอ่ะ
ขอเราไป
เฮ้ยนี่มาเอาได้ไหม
บ่ให้แล้วก็บ่ให้แล้วเนาะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา ขากล้องก่อน
เออเขาเห็นแล้วนะนี่นะกล้องนี่โอ้ย
เบิ่งนะห้วย โอ้กล้องไม่ใช่พูน
นี่เด้ห้อยอยู่เออ
ก้อยกะปอมมามา
ไปบุเฮ็ดกัดกัดพี่ก็เด้อ
มาไม่ใช่
อืม
ลูกโดด ลูกโดด
พอบ่มีบ่ได้ถือมา
โดดดับเบิลโดด
แกออกไปเว้งมันแม่ไปอยู่จับกระโลด
ไปได้ ไปได้ เอากล้องนะผม
มีแต่แนวแซ่บๆอืม
ตัวนี้นี่กินข้าวแซ่บนอนรับ
บ่กินบ่กินข้าวก็รับอยู่แล้ว
ไปหนีรถ บ่มีเงินให้มึงดอก เอาบ่ยาสูบกูนี่ไปแลกเงินไป เขาเจียววะ เอาเงินให้เลยจะเข้ามาเข้ามาไปซื้อกินบ่ได้ไปจากได้อีก
อ๋อเนี่ยมันได้
สู้ยางไปซื้อเมื่อกี้นี่
เนี่ยมันได้เด็กหน่อยมันต้องขอเงินแล้วบ่ ถ้าเบิด เบิดเบิดเลยค่ะคันบ่มีเงินหมู่ก็บ่ไปนำเพิ่นได้ค่ะ
เฮ้ยมาปะคงเหรอเบิ้ง มาใช่ล่ะ บักเผ็ดไม่ไหวแล้ว
ว่าไงลูกพ่อ ขี้มูกตาดังจะนะ แม่เพิ่นไปทำมื้อนี่ มามามาเร็วไป เออเลือดขี้มูกบัดนี้ น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่ เลือดขี้มูกเล็กน้อยนี่ฮะ มันได้ก่อนนี่ มันได้ผู้หายเพิ่นได้มาผู้เออกินน่ะ
ผักนี้เนาะ เป็นนัวที่บ่เปื่อย มีแต่เม็ดโอ้ย
ดีแล้วจะยำ
นัวก่อนใหญ่เลย เนาะจะได้
ยำใช่ก็ก็หัว
ใจกินเพียงอันนี้กินกับปลอมนะจะได้กินกับปลอมนะบ่นี่ฮะ บ่
งามน้ำแหละ ยัง
ฮักกระตื่นเด้
เช้าทิศแล้วกูบ่ได้อาบน้ำแล้วตอนเช้าอะ
ซักแห้งขนาดเลย
มันเบื่อกับบอกว่าจันอาบทีเดียวหรอกใช่ไหม
เหมือนกันนั่นแหละแปลงตัวมันดูแต่แขวพอ จากว่าบ่าวต้นมันจะออกมาหาเฮาว่ะ บ่าวต้นมีกระป๋อยกระป๋อมมาก้อย ซอยจุ
มื้อหน้าก้อยหำ
มันน่าก้อยหำแบะ
หำแบะ ให้น้อยสิก้อยให้กิน
หำหำปริศนา
ไปซื้อใช้ทางเงินกินนี่
ให้มันก้อยให้กินเนาะ
ฮะ
อืมเอาเป็นไหม
โบเซน
ก้อยนะ
อ้าว
ว่าเนี่ย
ซื้ออะไรก็ยาแล้วมันซื้ออีกบาทนี่
ปิ้งแล้วก็ซอยแล้วก็ก้อย
ซื้อแล้วเป็นไรวาทำไมนี่มัดบอก
ไปตัดไปยัง
ฮะ ซื้อแล้วไปใช้ฉัน
ชอน้ำมันนะดิกินก้อยมะม่วงก้อยกระป๋อมนี่
ผมโบชอแล้วมันหมดนี้เราตีถังมันพร้อมแน่นอนกัน
ยามัน
กูเท่านั้นเลย
โถพักนะ
กินแล้วมันหาย กินแล้วมันหายมันบอกแม่มันได้
ผมย่านยังใหญ่ลูกหายโซ่
โอ้มันบอกแม่มันได้จ้ะ อีพ่อไป
ย่านยังแม่มากัน
โอ้ อีพ่อไปในว่าวบ่ม่วนได้อีแม่มันว่ามีแต่หายแต่เฮาบ่ได้ว่า แล้วเขาบอกมึงเสียดนี่มามันไปฮะ
อ่ะมือถือกันในบ้าน
ว่า
มึงมาตอนนั้นเคยมันแล้วนี่เนาะ
เอามามือกันนะเด้ขึ้นเฮือน
เออตูเหยียบเล็กเข้ามาแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เขาก็ยังไหลมันหนีเดือน
บอกนี่
นมทานวุ่นวายขา เนาะ
หมอเรามีผู้สาวว่าอย่างงี้ผู้สาวนี่เรียน แหมหมอใจเดียวสาวสองคนหมอผู้เดียวอ่ะ ธรรมดาบักเทียนนี่ว่ะ
หาบักพงวักพงไปงานเมื่อไหร่เห็นบอกสาววันเรา
แตกจะเจือดผู้สาวมันเนาะ
ไปอะไรมีนั่นรวยหมอเนี่ยบ่ต้องห่วง
หนักเลย โอ้ คนหล่อนี่นะ
ชวนมาบ่มาห้อย
อันนี้ได้ค่ะอันนี้คนรออีพ่อเลยกินไหมค่ะ
จักมาจักมุง
หึ
บอกแม่นห้องโตนมาเดียวดีว่ะ
ต่อยกินค่ะ หึ
คำบอกที่ไรน้องคือเขาอะ
โอ้คนหูไอ้บ่ปากบ่ตีกันเด้บ่กินกระป๋อมน้ำมันคนหู
ขี่รถมาคันเดียวกันนะบ่อยคนละคันอย่างนั้นเลย แกเอาทรัพย์สินมันไว้เหรอใต้โต๊ะมันกับรถมันก็ยามันหน่อย
กินกระป๋อม
จับกินนั่นตัวมันราคาเป็นแสนแหละนอนโอ้ห้วยเกิดมันเมามันโดนเขาแก่มันจะได้ไรหรอ
ผู้สาวเมาไปเลย
รักแขนกับสองบาทตายพ่ออีกบาทหนึ่งจะร้องบางทีเจ้ามันเมาโอ้ เหมาะกับปัญญังเราแล้วแม่หรอเมาเมื่อเมื่อแล้วคน อย่ามันเลยโตมันกำหนดอย่ามัน
เดี๋ยวตัวกับหัวใจ เดี๋ยวตัวกับบักหัวใจ
มินเอ้ย
เหยียบมาวัน
มิน
กับแม่ อย่ามัน
น้ำมาแน่
ไปใช้เรื่องมันไปหรอก
ไอ้รามินไป ก็จะกินเหล้าแล้วบัดนี้
ก็ได้ว่าตะกี้ว่าผู้ชายบ้านไผ่บ่แม่นหรือบ้านเรา
ตัวนี้ตอนนี้คือบอกเอาไป
บอกพ่อก็พ่อกับผู้ชายแต่หึงนะผู้ชายเราบอกแล้วมันนะพ่อมันพ่อมันกอดแม่มันเลยเลยบักเสียนเลย
ใหญ่ตอนไหนเฮ็ดได้ไหม เฮ็ดได้ไหม
ถามเขาคงเห็นเด้อ
แซ่อยู่เอาได้ไหมเอาได้ไหม
นอนไว้
นอนนอนไว้นอนพี่อะได้ฮะ
ฆ่าลูกอยู่แล้วมันเข่าตาบักโซดา
เอาโซดาไปลินแม่ไว้
ผักยังซีนกะเพรากัน
แต่ว่า ว่าสิซอยจูนะเฮ้ยไปอืมคักอยู่ได้หอมดีได้
เนาะ ผักยังซีนกะเพรา
อืม
หอมดีเนาะ
เจียวตะมิดกับ
ถึงงัวเผากับคักอยู่ได้
เจียวตะมิดกับแซ่บ
อืม
ตัวสองมาได้ไดคือเก่า
ก็คือเก่าอยู่
อ๋อ
ทางหลักก็คือตะมิด
สูตรเก่า
<laughs> ฟันชักนี่แหละ
สูตรเก่า นี่ตัวนี้มูลอุ้ยปุ้ย
<laughs> อ้าวผักกระปอมก้อยกระปอมก็พักนึงแล้ววะนี่ค่ะ บ้านขอยเฮ็ดได้ไหน
เอาเลยก้อยกระป๋อม
บ้านบ้านอื่นบ่จักบ้านอื่น
มันไปตอนมันตอนมันกลับ
เนาะดาว ก้อยกระปอมเฮ็ดได้นี่แล้ววะ
กินแล้วนะ <laughs>
บ่นะก้อยเขาก็พักนี่แล้ววะนี่ไปพักเป็นตอนคือปลาคอนี่บ่ซอยคือซอยซาซิมินี่บ่ ว่าดี
ไปพาดถูกนะ ปัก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 
เป็นตอนเป็นตอนนะ
อืม
บ่ว่าก้อยกระปอม
ก็บอกว่าตอนยาวกับตอนสั้นจำได้จำหนึ่งเอาพอเป็นตอน
บ่
อันมุนอุ้ยปุ้ยเองคือกงวานแล้ว
มันคนละบ้านซะบ้านเขาเฮ็ดอันนี้
อันนี้ก็มาเบิ่งมันยังนกก้อยมันโมเมนต์ก็ว่าลาบ
ลาบ ลาบกับปอม
จะแล้วก็ปนก็ว่ามันมุนอุ้ยปุ้ยก็
คนกับปอม
มาได้บ้านเขาเฮ็ดได้นี่เลยเอาพักนี้
เออบางคนก็มักหมุน
บ้านถ้าบ้านมันสุภาพสุภาพเนาะ
บางคนก็บอกอันคั่วได้แล้วก็ผักผักผักแล้วไปคั่วอีกนะ
โอ้เออมานั่นก็มันจะหอมเพิ่นว่ะ
เอาไหมชีนมึงนี่มิน ลุกตัวนี้
สูตรบ้านไผบ้านมัน
มันไม่กินก่อนกับปองกันกิน
ชีนนี่มาไหม
ขึ้นมา จะบุขึ้นก็ไป
สปอร์ใส่ไปสปอร์มาไว้
มาเผากันฉันนะบัด
อันนี้คือเผาพ่อแท้หมดนี่เผาพ่อไปจ้ะ จะกินหอยกระป๋อมนะอย่าออก YouTube นะเนี่ยหน่อยๆนี่โอ้โซดาอย่าออก YouTube โซดาที่ดังกับบัดนี้แล้วโซดานี่ ให้พ่อนี่อย่าสูบพ่อนี่
กินแล้วก่อนกับปอง มาลองกันไหม
กินแล้วก็กระป๋อมอย่ากินนะ
บุเคยกิน
ก่อนไดโนเสาร์
กระไดโนเสาร์วันดี
ผมไม่จันยังบุเคยกินมันบุกินมัน
มันก็บอกกินนะ
บุกิน กินกับเคียน
จะได้กินได้กับปั๊มดุ
เขาบ่ได้อยากกินนำจากคนในเฮือนบ่รอดเราเฮือนน้อย
หมอนี่โทรมาเมื่อคืนนี่
บ่กินหยังกับเพิ่น
ขาดเรือยัง คำหน่อยๆนี่กูซอยได้ว่าส่งเลขบัญชีบ่ได้เสียวอ่ะ ลูกน้องเคยไอ้ไก่ น้องน้องเคยแหละ
ข้าคือกินบ่จัก
ไก่นะคู่เด้ เมียเก่าว่ากันบังคับบ้านบากันเด้ เมียมันน่ะ
บ้านบากขาเดียว ห้าอีกแล้ว
ขาเรือยังให้เอาเลยมาซื้อรถนะ
บ้านบากขาเดียว
บ่
ซัพพอร์ต
ว่าจำเป็นบ่แล้วว่ะบ่เอานำเขาดอกว่าว่าพื้น อยู่ที่กล้องนั่นเชียว นอกออกนอกแผนแล้ว